สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์มุทองเกษตรพักโลกครับวันนี้พามาดูแปลงนาข้าวอยู่ในช่วงการเตรียมตัวและเริ่มต้นครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนําตัวก่อนเลยครับอ่สมชายโสภาครับหรือว่าพี่แดงเรียกพี่แดงสั้นๆครับผมครับพี่แดงครับตรงนี้เขตตำบลอะไรครับตำบลดอนลานครับอาเภอปะทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอ่าและแน่นอนครับแปลงนาข้าวที่เราเห็นด้านหลังของพี่เนาะครับผมทั้งหมดกี่ไร่ครับ อ่าตัวนี้20ไร่ครับ20ไร่นะครับอ่าแล้วก็ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นอะไรอย่างไรครับก็เอ่อมีปัญหาเรื่องการจุดสั่งเกษตรไม่ให้จุดก็เลยลองมาใช้บาวดูเพื่อย่อยสลายสั่งครับอืมใช้ไปกี่ขวดครับ3ขวดครับ20ไร่อืมใช้ไป3าขวด20ไร่ครับหมักไปกี่วันครับตอนนี้ประมาณ10วันครับหมักไป10วันผลลัพธ์คืออะไรครับก็คือฟางย่อยไปหมดแล้ว แล้วก็ได้เทือกมาเป็นแบบนี้ครับอืมนะครับได้เทือกมาเป็นแบบนี้ดีหรือไม่ดีครับดีครับดีครับอืมมันดียังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึงคือเทือกเละดีแล้วก็สั่งที่ปกติมันจะต้องลอยอันนี้ไม่มีครับสั่งย่อยไปหมดแล้วครับอืมนะครับถือว่าเป็นทางออกของเกษตรกรที่ไม่สามารถเผาฟางเผาต่อสั่งได้ใช่ไหมครับใช่ครับอืมดีเลยครับอ่าแล้วก็ยังช่วยเพิ่มปุ๋ยในดินด้วยไหมครับก็น่าจะเพิ่มด้วยแหละครับ สวยงามครับอืมครับอ่าเดี๋ยวเอาใจช่วยครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นหว่านข้าวนะครับปลูกข้าวบำรุงกันต่อไปเนาะครับผมแต่ตอนนี้ดินดีแล้วครับอ่าแล้วที่สําคัญไม่ต้องเผาฟางเหมือนแต่ก่อนใช่ครับอ่านะครับอกต้องขอบคุณพี่แดนมากครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ผมนัทพงศ์บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ